Probiotic Drink ครับผม
อ่า
ให้แบบ refresh ตัวเอง
นะคะ
ชอบรสไหนเป็นพิเศษครับ
จริงๆเราชอบทั้งสองรสเลยครับไม่ว่าจะเป็นรสคลาสสิกหรือไม่ก็รสเลมอนก็ตาม
แหมเห็นไหมล่ะน้องก้องไปไหนหนูต้องการอะไรจ๊ะหนู
ไม่อยากรู้
อ๋อ
พี่โต
แล้วเวลา
จริงก็คือมีหลาย moment มาก ก็คือช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ทุกคนก็รู้ว่าพวกเราเพิ่งถ่ายกี่หมื่นฟ้า EP พิเศษไปใช่ไหมครับ
อ่า
ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยเราจะถ่ายแบบเป็น scene outdoor นะ ก็เลยแบบว่าอากาศมันก็จะร้อนหน่อย
ครับ
แล้วก็รวมกับช่วงนี้ด้วยที่เราทั้งออกงาน บวกกับซ้อม fan meet ด้วย
อืม
เราก็ต้องแบบหาเครื่องดื่มที่ให้ความสดชื่นกับเราครับให้เรา fresh ตลอดเวลาครับ ก็ แนะนำเลยเป็นเมจิตัวนี้เลยครับผม
พี่โทมัสล่ะคะพี่โทมัสต้องการ moment ไหนดีคะ
ก็อย่างที่น้องก้องบอกเลยครับผมก็แบบทุกๆอย่างที่แบบเกี่ยวกับงานอะไรพวกนี้ครับที่ต้องใช้กำลังหรือว่าแบบที่ต้องการ refresh ตัวเองครับก็จะใช้ Meiji Probiotic Drink ครับแต่ส่วนใหญ่ของผมแล้วไลฟ์สไตล์ของผมจะเป็นในเรื่องของการเล่นกีฬา
อ่า ค่ะ
ไม่ว่าเล่นกีฬาอะไรอย่างเงี้ยครับแบบมันก็จะเสียเหงื่ออยู่แล้วผมก็เลยจะใช้ ผมจะดื่ม Meiji Probiotic Drink ครับผม
อ่า
ให้แบบ refresh ตัวเอง
นะคะ
ชอบรสไหนเป็นพิเศษครับ
จริงๆเราชอบทั้งสองรสเลยครับไม่ว่าจะเป็นรสคลาสสิกหรือไม่ก็รสเลมอนก็ตาม
แหมเห็นไหมล่ะน้องก้องไปยังไงหนูต้องการอะไรจ๊ะหนู
ไม่อยากรู้
อ๋อ
พี่โซ
แล้วเวลาถ่ายซีรีส์ตอนอยู่
ส่วนตัวผมอะผมชอบรสเลมอนมากเลยครับเพราะว่า
เออ
เหมือนว่าแบบดื่มไปแล้วเนื้อของน้ำอะครับมันบางเบามากแล้วแบบดื่มแล้วก็ตื่นเลยเพราะว่าแบบได้กลิ่นแล้วก็ได้รสชาติของมะนาว
ใช่ ค่ะ ค่ะเห็นไหมล่ะเราเมื่อกี้กล้องหู ยังไงดีจ๊ะ
ใช่ครับผมก็คือถ้าแบบให้เล่าเรื่องเลยไหม
ให้เราเรื่องอยู่พี่โซอยากฟังโทมัสพูดนาน
แป๊บเดียว แบบแป๊บเดียว คือแบบน้องก้องอะ เอา Meiji Probiotic Drink รสเลมอนมาให้ผมดื่มบอกว่าพี่มัดลองชิมตัวนี้ดูสิ
ๆอ๋อ ค่ะ
พี่ก็แบบเดี๋ยวลองชิมดูสรุปแล้วคือแบบ ตอนที่เพิ่ง เต้นเสร็จอะครับก็
ครับ
มาดื่มอันนี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบมี
อืม
energy เยอะขึ้นเลยพร้อมที่จะเต้นต่อแล้ว
อ่าเติมพลังกันไปได้
ใช่ครับ
นะคะเอามากันที่อู่เซฟอีก
นะคะแล้วก็หลังวันที่ 10 เมษาเราจะขายทุกๆห้างร้านทั่วประเทศแล้ว
นี่ยังไงก็ฝาก เปรี้ยวๆอยู่แล้วนะคะพี่อู๋ถึงว่าเก็บปากกาไว้ไม่อยู่เลยนะคะ เออใช่เมลอน
ออน
<laughs> เลมอนเลมอนเออก็จะมีความเปรี้ยวๆเล็กๆน้อยๆนะคะ
เลมอน ครับ
เออ
ก็คือพอเราดื่มใช่ไหมคือกลิ่นคือชัดมาก
ครับ อืม
ใช่เพราะและอีกอย่างหนึ่งคือเซฟเป็นคนที่ชอบรสมีความแบบเปรี้ยวๆนิดนึงอยู่แล้วใช่
เปรี้ยวๆอยู่แล้วนะคะพี่อู๋ถึงว่าเก็บปากกาไว้ไม่อยู่เลยนะคะเออ
ผมชอบเป็นเลมอนครับ
อ่า
ใช่เพราะว่ารู้สึกแปลกใหม่ดีใช่แล้วพอเราลองปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเข้ากันมากใช่
ค่ะ อืม
กลิ่น
อืม
นี่คือชัดมาก
กลิ่นนี่คือชัดมากใช่ไหมคะ
มันเปรี้ยวใช่ไหม bro
ใช่ bro
<laughs> แล้วมันโรน่ารักกันแล้วค่ะน้องเซฟนะจ๊ะ
ผมก็เซฟจะชอบตัวเมลอนครับ
ไหนเมลอนนี่เมลอนเมลอนเลยเลมอนเออก็จะมีความเปรี้ยวๆเล็กๆน้อยๆนะคะ
เลมอน ครับ
เออ
ก็คือพอเราดื่มใช่ไหมคือกลิ่นคือชัดมาก
ครับ
ใช่เพราะและอีกอย่างหนึ่งคือเซฟเป็นคนที่ชอบรสมีความแบบเปรี้ยวๆใช่
เปรี้ยวๆอยู่แล้วนะฮะพี่อู๋ถือว่าเก็บอาการไว้ไม่อยู่เลยนะฮะ อ่ะปอติติ
ก็เอาจริงๆหัวไทยพี่โทอาจจะมีเล่นกีฬาเข้าฟิตเนสอะไรอย่างงี้ใช่
ครับ
ก็รู้สึกว่าเราจะเสียพลังงานเยอะ เราก็จะใช้เมจิพรีไบโอติกครับโปรไบโอติก
โปรไบโอติกครับ
ใช่ช่วยครับผม ครับผม
ใช่ไหมล่ะดีต่อลำไส้ด้วย
ใช่
นะคะ
ระบบขับถ่าย
ใช่ทานแล้วก็คือมีประโยชน์สุดๆเลย
ใช่ครับ
เนาะแล้วอยากไปฟิตเนสอย่างที่อูบอกก็คือสามารถพกไปทานได้ก็รู้สึกแบบไม่หนักด้วยเนาะแล้วน้องเซฟล่ะจ๊ะ
ใช่
ครับก็ช่วงนี้ก็ซ้อม fan meet เนาะเราก็แบบ เราก็ออกกำลังกายออกแรงเราก็รู้สึกว่าแบบอยากจะได้เครื่องดื่มที่แบบทำให้เราแบบ
ครับ
fresh สดชื่นอะไรเงี้ยใช่เราก็ใช้เป็นเลือกเป็น Meiji Probiotic Drink
นี่นะอ่ะต่อกันที่ นี่เลยหลายคนก็อาจจะฟังที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันอาจจะทานยากสำหรับตัวที่ ก็ฝากที่ทุกคนมาลองทานลองกินกันได้นะคะต่อไปจะเป็นอีกโซนหนึ่งโซนนี้เก๋มากๆเลยใครที่ชื่นชอบความเป็นแอนิเมะนะคะก็สามารถมากันได้เลยที่นี่เลยค่ะโซนแอนิเมะคลับนะคะเราสามารถไปถ่ายรูปเช็คอินกันได้ที่สำคัญรูปของเราจะกลายเป็น AI ด้วยนี่น้องๆถ่ายกันนะจ๊ะ
ขอแบบใหญ่ๆ
เลมอนครับเลมอน
เออเลมอนเนาะเออ
ใช่กินแล้วสดชื่นนะใช่
สดชื นใช่ไหมใช่ไหม
พี่ป๋อชอบกิน
พี่บอกละค่ะ
ที่จริงชอบทั้งสองรสเลยครับเพราะว่ารู้สึกว่ากินง่ายทั้งคู่เลย
นี่อุ้ยเห็นไหมล่ะอันนี้คือตอบโจทย์สามารถมีทุกๆรสชาติไว้ในตู้เย็นของเราได้
ใช่ครับกินได้เรื่อยๆเลย
ถูกต้องไหม ปิดท้ายกันที่แพท
ช่วงที่ต้องการความ fresh เนี่ยน่าจะเป็นตอนซ้อม
ครับ
fan meet ครับเพราะว่าแบบ เต้นด้วยใช่เต้นเยอะก็เลยต้องการแบบความ fresh มากๆเลยก็จะเลือก Meiji Probiotic Drink ครับ
นี่ติติละคะ
ก็เหมือนกันครับคือช่วงนี้ซ้อม fan meet เนาะก็เลยแบบเต้นเยอะด้วยเราเลยต้องใช้นม
ครับ
Meiji Probiotic ครับผม
ครับ
ใช่เพราะว่า fresh ด้วย
เนาะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องดื่มที่แบบว่าเบาบางเบาบางสามารถทานได้นะคะ
ครับผม ครับ
โอเคแพทจี้ละจ้า
ร้อนขอลม ขอพัดลมหน่อย เป็นแฟนให้หน่อยได้ไหม ว้าย ร้อนขอลม ขอพัดลมหน่อย เป็นแฟนให้หน่อยได้ไหม
เป็นได้หรือเปล่า
เดี๋ยวช็อตแรกนะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนนะคะยื่น
ธงเขียวสุดๆคนดีเหมือนกูอะ
น่ารักกว่าใครคุณรู้ไหม เธอยังมีใครทุกคน
ก็ตัดไม่ทัน กี่โมง อย่าถ่ายนะ อย่าถ่ายนะ ทำไมน่ารักกันจัง ไม่ได้ไปแฟนมีตนะ กดบัตรไม่ทัน
ผมเป็น original ก็ได้ครับผมเป็น
อ่า
แบบรสชาติที่ อาจจะ กินแล้วแบบรู้สึกสดชื่นแบบ เมื่อไหร่ก็ได้อะครับผมก็เลยชอบครับ
ใช่ไหมคะสุดท้ายค่ะพี่กิฟต์ค่ะ
ครับ น้องเล็กผมก็เลยอยากจะบอกว่าแบบต้องใช้ เพื่อการเรียนครับผมแบบ
อ่า
ใช่เป็นแบบสมมติเรา
ค่ะ
energy แบบ drop ไม่มีสมาธิเรียนอะไรเงี้ยครับหรือว่าแบบสมองอาจจะเหนื่อยล้าแล้วก็
อืม
ดื่ม Meiji Probiotic Drink ครับผม
นี่
ทำให้แบบ fresh ขึ้นมาใช่
เห็นไหมเวลา